ยังนอนอยู่อีกหลังนี้อะไรการแปดโมงช้าแล้วนะแต่เธอยังนอนอยู่แม่กระตุกเดี๋ยวนี้เจนตื่นแม่ตะโกนทำไมเนี่ยแม่ไม่เข้าใจเลยถ้าไม่อยากลุกขึ้นมาเองแม่จะบังคับให้ขึ้นมาตอนนี้แหละแม่มีไอเดียแล้วลูกลักไม่อยากตื่นใช่ไหมเงินก็แม่เอาน้ำมาให้ลูกล้างนะน้ำเย็นๆไม่เคยทำไรไ้ายใครแม่แม่ทำอะไรเนี่ยต้ปลุกลูกสาวตัวเองในวันเกิดของเธอไงละ่ะสุขสันต์วันเกิดนนะัจนจะลูกลัก แน่นอนแม่ไม่ของขวัญมาให้ด้วยเปิดเลยไม่เห็นความสุขของลูกและไม่ให้อะไรหนูหนังสือเหรอและลูกที่จะเยี่ยมอขอบคุณค่ะคุณแม่อ๋อหนูชอบอันนี้มากกว่าเยอะเลยครับเค้กตอนนี้จะข่าวพอแล้วก็เป่าเทียนเ <c oughs> ยี่ยมมากขอบคุณค่ะคุณแม่แม่อ,อกเองจะลูกรับ <c oughs> คุณหนูฟีบี้ตื่นได้แล้วคะ่ะวันนี้ข้างนอกเป็นวันที่วิเศษมาก โอ้เธอนอนหลับสนิทจังเลยหนูฟีบี้ตื่นได้แล้วมาดูโลกที่สดใสกันสวัสดีตอนเช้าคิมโอ้เธอเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วเหรอเนี่ยเช้าที่สดใสสมบูรณ์แบบแผ่นมาร์ทองคนี่ฉันชอบแต่ไว้ใต้ตาไม่ให้ตาดำโอ้เธอจำได้เหรอแน่นอนฉันจำได้วันนี้เป็นวันเกิดของคุณหนูคะ่ะสดใสวันเกิดคุณหนูฟีบี้เคกวันเกิดมาแล้วโอ้ย ลองเค้กได้แล้วค่ะฉันตกทันงขืนเลยเอยไม่อร่อยเลยอะ่ะมีอ,อื่นไหมอะ่ะของขนของฉันอยู่ที่ไหนอ๋อถุงทองใบนี้มากับฉันจริงๆง,ง,งั้นมันคืออะไร Thank you very much ลองเท้ารือกระเป๋าใบใหม่กัน oh. โอ้ hmm. เธอรู้ว่าฉันต้องการอะไร iPhone ครื่องไม่เส๋งมาแกะกันแล้วก็ลองเช็ค <c oughs> ฉันอยากถ่ายรูปเล่นๆแล้วก็โพสทุกโซเชียลเลย โอ้ยิมและถ้าแบบนี้ล่ะขำขวัญด้วยโอ้ฉันเหนื่อยแล้วแล้ก็เบื่อด้วยค็มออกไปได้ลูกสาวโลกอยู่ที่ไหนนานจังเลยทำอะไรในห้องน้ำกันเนี้ยแม่ต้องไปทำงานต้องไปโรงเรียนแน่นอลูกมาแล้วน้าพายน้ำเห็นด้วยเลยคุณแม่สมควรโดนดนแล้วน้องสาวเอ๊ะไปไหนล่ะต้องลอยแล้วเอาลเราต้องเล่าว่าวันนี้ชุดไหนไปโรงเรียนดีอไม่รู้จะเลอกชุดไหนดีนะ อ๋อมีตั้งชุดหนึ่งแต่มันสวยเรื่งั้นก็มาแต่งตัวกันเย่ะมากวันนี้ใครต้องชมฉันแน่นอนอ๋อกางเกงยีนเปื้อนนะฉันไปเรียนแบบนี้มีได้ทุกคนต้องหัวร้อยเอาฉันแน่เลย้ h my แต่ว่าฉันมีเด็ดจึงเจงแล้วตอนนี้ฉันจะแชร์ไลฟ์แพ็กที่ฉันจะเน้นติ๊กตังให้กับพวกเธอฉันต้องการตวยาสารสุดเท่แล้วก็กาวและพวกกันด้วยนะจากนั้นตัดกระดาษแล้วก็เป็นรูปที่ต้องการทากาวให้ทั่วแล้วก็แปะลงไปบนกางเกงยีนเลย จากนั้นเช็ดน้ำเล็กน้อยเยี่ยมมากคอยดูนะจะแต่งมายกรให้พวกเธอดูกางเกงยีนกับสกปอรกกลายเป็นกางเกงยีนสแฟชั่นสุดเท่เย่เอาล่ะวันนี้งค์หญิงใส่ชุดอะไรดีนะเอาน่าเสียดายกระจุ่มพวกฉันไม่ได้ไม่งั้นมันคงบอกฉันเลยว่าจะเลือกชุดไหนดีฉันมีรองเท้าแล้วก็ชุดน้อยเกินไปอะต้องเป็นไปมิลานแล้ว ภ่พแต่ออตัวเสื้อผ้าขนชั้นทุกอย่างมันล้าสมัยไปหมดเลย <Okay. S 1> ฉันไม่ต้องการพวกนี้คิมมาช่วยฉันที <c oughs> ค่ะ <c oughs> คุณหนูฟีบี้เกิดอะไรขึ้น oh, โอ้รหัสซีดง oh, <my. S 1> หมายความว่าแมรี่จะใส่ <c oughs> เข้าใจแล้วคะ่ะแก้ปัญหาเดิมน,นี้ <c oughs> เราต้องไปเป็นฝรั่งเศส <c oughs> อ,อัปอเดชชุด <c oughs> อินเทนที่สุดในวันนี้คุณหนูฟีบี้ฉันมาแล้วค่ะที่สำดรบคุณหนูโอ้ขอบคุณนะคิมนี่แหละฉันต้องการแต่ครั้งหน้าเร็กว่านี้ได้ไหมเอาไปได้ตอนนี้มาลองชุดกัน เยี่ยมมากกระเป๋าเธอก็ไม่เสียหายตอนนี้ฉันได้สมบูรณ์แบบอีกครั้งไปโรงเรียนได้อีกครั้งโรงเรเียนที่เรารักวันนี้มาไม่สายด้วยสวัสดีทุกคนฉันคิดเป็นหรือเปล่าหรือว่ายานนั้นพกกูกเรามนะั้ายกันขับรถสีชมพูสวยมาเด็งใหม่งั้นเหรอสวัสดีสวัสดีมาถึงโรงเรียนแล้วต้องปรพมสีพุ่งให้ขหนูฟีบี้จนถึงขั้งเข้าโรงเรียนเพื่อรองท้าสุดเพลยของเพลจะไม่ไต้สกปรกไงเยี่ยมมากออกมาได้ครับ นายที่สุดไ <Hey, S 1> งสวัสดีทุกคน oh, ฉันชื่อฟีบี้เป็นเพื่อนร่วมชั้นใหม่ของพวกเธอหวังว่าอย่างน้นจะมีคนรวยๆเหมือนกับฉันนะอ้าว oh, <wow. S 1> อาวะาเธอเดรื่นมากเลยร oh, <wow. S 1> อบๆโรงเรียนสะอาดดีหนูนฟีบี้เข้ามาได้ <laughs> ไปเล่นกันเถอะอยากรู้จักหนูฟีบี้จังเลยโอ oh, <laughs> ได้เวลาที่เราต้องเข้าเรียนเหมือนกัน oh, <wow. S 1> เข้ามาได้เลยจ้ะเพื่อนช่วยใส่รหัสของตู้ล็อกเกอร์ให้ฉันหน่อยสิมันซับซ้อนเกินไปที่จำได้ เยี่ยมมากเลยในนี้มันเปของสวยๆแล้ววันนี้ฉันต้องการมันอยู่ไหนนะอ้ออยู่นี่เองใช่แล้ว <c oughs> ก็เป็นนักเรียนใบเล็กๆของฉันเอาไว้ช่สมุดลงไปนะเยี่ยมมากสุดยอดหน <c oughs> ักจังเลยมองเห็นข้างหน้าเลยเออฉันชนกำแพงเอเอยนั่ม่ใช่กำแพง <c oughs> แล้วนี่คือใครอ่ะสวัสดีขธรรมดาเจ <c oughs> ๋งจังเลยฝีไม้ท้งฉันด้วย ต้องรีบเก็บหนังสือและกางคลเกอร์ดีจังเลยที่มีคนคอยถือหนังสือให้เธอเสมอโอ้ส่วนฉันมีหนังสือตั้งหลายเล่มเต็มตู้ไปหมดนี่มันคุกกี้เก่ากๆกที่แม่ฉันทำให้มาปีที่แล้วค่อยๆกินทีละน,น้อยอร่อยจังเลยแล้วก็ของฉันมันดูน่าเบื่อมากต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแต่อะไรดีละ่ะออจริงด้วยฉันมี <S <S วอลเปเปอร์อยู่ชิ้นหนึ่ง,ง,งหลังจากการซ่อมแซมนะ่ะแล้วก็มีของกระจุกกระจิกอีกต้งสองสามชิ้นตอนนี้เต็มทุกอย่างที่ประตูเพื่อให้มันดูเก๋ขึ้น มันออกมาน่ารักมากเลยอ่ะฉันชอบจังเลยทุกสิ่งที่ฉันรักถูกงลง่นมาที่นี่แล้วน่ารักว้าวโอ้เวลาเข้าเรียนขูต้องโทรหาแม่ฉันอีกแน่เลยรีบวินกันเถอะนักเรียนตั้งใจดูข้อสอบคลิปบังกระดานให้ดีๆมันไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะนี่แหละกระดานของพวกเธอ <Thank you. S 1> เดี๋ยวฉันจะแก้ทุกข้อเลยทีนี้ฉันเตรียมตัวสอบมาตั้งแต่ที่บ้านแล้ว แค่ต้องเขียนเลขที่ก่อนอ้าวใสองหักอะห่วยจัง <Hey. S 1> แต่ฉันไม่มีงานอื่นแล้ว <Hey. S 1> มีอะไรอ่นั้ก็ต่อหรือเปล่านะไม่มีเลยอย่างนั้นก็ไม่ล,ลนะกวาดอ๋อ <B ingo. S 1> oh, ฉันมีเดียวจิงแล้ว <Yes. S 1> ฉันสามารถใสล่ละกวาดในกล่องสีที่หมดแล้วจากนั้นก็เติมน้ำเล็กน้อยแล้วมันจะเป็นสีสวยๆตอนนี้ก็มาแก้จดคลิตศส่กันเลยเจ๋ง <laughs> ฉันเคยทำมาหมดแล้วเพราะมัน,ง,มนง่ายมากสมบูรณ์แบบแม่ต้องเดินใจที้ฉันได้เอกตัว แต่สำหรับฉันมันไม่สดใสเหมือนใส่รุ้งเลยฉันไม่ชอบแก้โจทย์แล้วทำไมฉันต้องการมันด้วย <c oughs> ฉันคิดว่าง่ายกว่าให้คนอื่นเก่งทำให้นะ <c oughs> ช่วยทำใหไหนได้ไหม <c oughs> ไม่เหรอแล้วถ้าเงินละ่ะ <c oughs> เงินเหรอก็ไม่อะก็ได้แต่ฉันไม่ให้เงินเพิ่มละ Oh my god แบบนี้ฉันสามารถซื้อหนังสือเรียนสารได้เป็นสิบเล่มเลยฉันตกลลพ <c oughs> โกเคทำไปถึงไหนแล้วเวลาหมดแล้วนะ ฉันมีเวลาอ่านหนังสือนิดหน่อยอยากดูจนเรามีคะแนนเท่าไหร่กันนะโอ้ครูตรวจสอบเสร็จแล้วอ้อเย้ฉันเก่งที่สุดเอ๋บวกบวกแลขคนฉันคืออะไรอะไรกันฉันตอบผิดหมดเลยเหรอได้เอฟติดลบด้วยเฮ้ยยัยเนอร์เธอควรทำให้ถูกสิฮ่าเธอโดนฉันหลอกเย่พักเบรกแล้วเราได้สุดได้กินของวัตสที เอาน,นันสเรียนเอาไปจาดโต๊ะของฉันทีใช่ขอบคุณตอนนี้ก็จัดโต๊ะให้เหมือนทานอาหารอยู่ที่บ้านนะเยี่ยมมากเอ้ยปางั้นเหรอนา่าจะีแย่เงเปลี่ยนจานให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยเร็วสิ <c oughs> เอา่งแรกออกไปหวังว่าฉันจะไม่อดตายนะ <c oughs> แล้วครั้งนี้คืออะไรอ๋อฉันชอบพิซซ่า <c oughs> แล้วถ้าหลักคนธรรมดาส่วนฉันมีมื้อที่ยที่แม่ทำมาให้ แม่เขียนโน้น่ารักน่ารักให้ฉันเสมอเพื่อฉันรู้ว่าแม่รักฉันแค่ไหนอืมน่าก,กินจังเลยแซนด์วิชลูกแมวของปอยของฉันแซนด์วิชลูกแมวแล้วก็โนน่ารักน่ารักพ่อแม่ของฉันทำงาน,นตลอดเวลาเลย <Hey. S 1> เจนฉันทำงาสร็จเดีย้แล้วล่ะมาเป็นเหมือนเที่ยงกันมั้ยโอเคแน่นอน <Hey. S 1> โอ้โหนี่มาอร่อยมากๆเลยพี่ซานเนี้ยห <Hey. S 1> ้องนี้ยังขาดปาร์ตี้ไป <Hey. S 1> เจนอย่ายืนเฉยมาปาร์ตี้กับพวกเราสิวว้ากบ ฉันไม่เคยไปงานปาร์ตี้ที่จิงขนาดนี้มาก,ก่อนเฮ้ย hey, ชุดใหม่ของฉันพังหมดแล้วใครชนพวกเธอหัวเราะอะไรกันฉันเพิ่งทำน้ำหกนะแม่จ๋าหน้าบ้าที่สุดเลยฉันต้องไปแล้วพอกันทีไม่มีใครอยากเป็นเพื่อฉันแน่นอนแม้แต่เพื่อเงินฉันอายมากๆฟีบี้เธอโอเคไหมอ๋โอ้ฉันเข้าใจแล้วเธอเศมึงมากฟีบี้ฉันไ้ทยม์เส็ตต์ตัดีไหมอะคุณยายขนฉันทางให้เ,เลยนะเอาไปสิ ตอนนี้ไม่ใช่การเต้นของคุณยายแต่เป็นชุดเดทที่ไม่ซ้ำใครมาสนงกันตาเถอะโอ้มายกันกลับมาแล้วมีชุดใหม่ด้วยและก็พร้อมร้องกันแล้วเธอ oh <my> ชอบชุดใหม่ของฉันไหมล่ะ oh <my> มันสวยเก๋มากๆคุณนัทเจนมาเต้นกันเลย <S <S ส่งของเสร็จแล้วก็ออกไปดูนี้เอยก็ได้อย่ากินผม <Okay. S 1> คนขี้ขา่าเด้เอาละหยิบกล่องของแต่ละคนไปเลยดูเหมือนว่าเราต้องเริ่มจากการทาสีบ้านก่อนฉันไม่ชอบทำเล่นเลยเธอด้วยตัวเองเพราะงั้น ติงเธอเป็นคนทำนะแน่นอนไม่ใครสามารถทาสีบ้านได้ดีกว่าเธอแน่นอนฉันคิดว่ามันสวยมากกระดูกเป็นของต้งแต่งที่สมบูร์แบบฉันชอบมันมากๆแต่นั่นยังไม่หมดแมงมุมเพื่อนของฉันเองวิ่งไปรอบบ้านไปเลยและสร้างเง้แมงมุมเพื่อบ้านของฉันดูน่ากลัวยิ่งขึ้น วางรปั้นไปสายไว้ที่หลังคาฉันคิดว่ามันเข้าเปนกับการตกแต่งภายนองได้อย่างลงตัวแดนไม่รออะไร่ล่ะเริ่มสิจริงด้วยได้วเวลาเริ่มแต่ฉันว่าฉันต้องการความช่วยเหลือเพื่อนจากใต้ดินต้องมาทาสีบ้านหลังนี้พวกเขามาแล้วระวังด้วยซอมบีก้กาลังบุกล้อเล่นนะ พวกนี้เป็นเพื่อนฉันเองพวกเขาจะทาสีบ้านหลังนี้โอ้พวกเขามีไอเดียที่เจ๋งๆอยู่เสมอเลยก็อย่างเช่นรอยมือที่ผน,นังนี่มันฉลาดมากาเจ๋งและใครตกแต่งหลังคาละ่ะคิดหน่อยสิต้องใช้หัวหน่อยนะ เล่ตกแต่งยังไงใช่แล้วยาเป็นไอเดียที่ดีทั้งหมดเป็นสีเขียวมันต้องเข้ากันแน่นอนแล้วยังมีป้ายสวยๆด้วยเพื่อนของฉันไม่เคยทำให้ผิดหวังเอาละพวกนายกลับไปใต้ดินได้ตอนนี้ฉันจะรับมือต่อเองขอบใจ บ้านหลังนี้ยังขาดความสยองอีกหน่อยมันต้องเจ๋งมากเมื่อฉันตอกไม้ปิดหน้าต่างแบบนี้ตะไคร่น้ำและวัชพืชอีกทั่วๆติดก้อนหินที่ป่องไฟและก็เห็ดพิษด้วยทำทุกอย่างในแบบฉบับซัมบี้ตัวจริงของฉันน้ำมูกน้ำมูกแสนอร่อยสักหน่อยก็ไม่เลว แล้วก็อีกเยอะๆตรงนี้ฉันคิดว่ามันสวยงามส่วนฉันจะแขวนออดเพื่อรู้ว่าใครมาหาและตกแต่งมือกระดูกให้ทัทวัาคาตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วโ <Yes. S 1> อ,อ้ทุกคนทำเสร็จแล้ว ah. แต่ฉันยังไม่เริ่มทาสีเลยดูเหมือนว่า ah. ได้เวลาลงมือแล้วแต่แทนจะใส,ส่สีทํมันดา ฉันใช้เลือดแทนและฉันอุปกรณ์ที่ช่วยทาสีให้บ้านนี้ได้อย่างร,รวดเร็วด้วยแทนแทนทาสีเสร็จแล้วต่อไปก็ตกแต่งผนังด้วยค้างคาวเพื่อนๆของฉันเอง hmm. เยี่ยมมากจากนั้นแขนโคมไฟโกธิกสอดวงและล้อมลัวไว้บนหลังคาและตอนนี้บ้านของฉันดูเหมือนปราสาทเร็คคลาของจริง ส็งไปเลยเอออย่างเซงอตอนนี้ฉันต้องการก่อนจดหมายใหม่ด่วนฉันคิดว่าหัวของเพื่อนฉันจะแทนที่ได้ดีแต่ก่อนอื่นเราต้องขุดมันขึ้นมาอ่ามันอยู่นี่แล้วนายตรงนี้นะนายต้องคอยรับจดหมายสิงมาหาฉันเร็วเข้าตอนนี้เราต้องตกแต่งสนามหญ้าให้สวยงามนะเริ่มจากบ้านของแกก่อน เราคิดว่าเรามีทุกอย่างที่ต้องการแล้วตอนนี้เราก็เอามันมาติดเข้าด้วยกันด้วยกาวแล้วเต็งจะมีบ้านเป็นของตัวเองต่อไปฉันต้องการเห็นขนาดต่างๆเพื่อสร้างทางเดิมที่สวยงามทั้งหินและก็สีเหมาะกับฉันมากต่อไปฉันต้องการฟักทอง แล้วก็วางไวร้รอบรบบ้านของฉันจากนั้นใช้ตาข่ายสีดําคุมลวให้ทั่วเลยใส่แมงมุมลงไปมันกลายเป็นเหมือนแมงมุมจริงๆเดี๋ยความสวยนี่สิกุหลาบที่เหี่ยวเช้าจะเติบโตในส่วนของฉันและจากนั้นก็หัวกันโลกเป็นก่อนจดหมายกลามของมันจะรับจดหมายของฉันเองตอนนี้ก็ตาฉันโอไม่น oh, ะไม่เอาดวงอาทิตย์ออกไปเห็นปนี่ไมไม่เอวพอาทิตย และนี่ก็เป็นของตกแต่งหลักๆนั้นที่เป็นของฉันเองต่อไปก็เป็นของก็เราสุดโปดเสร็จแล้วลงไปนิดหน่อยจากนั้นอําเลงเป็นพีระมิดสุดเจ๋งทุกคนใช้หัวทำก่อนจดหมายมันน่าเบื่อจะตายลองสบสีแดงสิ่ัเป็นละเรื่องเลยแถมยังมีค้าง้าตัวปดของฉันด้วย<ฮ>สวัสดีครับจดหมายมาสง่งทำไมต้องขนลามด้วยฉันแค่ทำงานของตัวเองนะ โอโ้ไม่เคยเห็นมือเย็นมันไหลมันก่อนเลยจดหมายมาส่งครับเหมือนว่าต้องให้กับกะโหลใช่ไหมโอ้ยแม่งต้องเต้าเล้าขนาดนี้สยองที่สุดใช้หัวเป็นต้นไปสนีกันเหรอใครคิดแบบนี้กันเนี้ยจดหมายครับเออจะกัดฉันในที่สุดเขาก็ไปเออ พาอาทิตย์อีกแล้วเราต้องเรียบเข้าบา้านที่นี่ไม่มีแสงส่องเข้ามาหมายความว่าเป็นเหตุผลที่ดีให้เราต้องตกแต่งภายในด้วยก่อนอื่นทาเป็นสีแดงจากนั้นก็ปกป้องตัวเองจากแสงแดดด้วยม่านสีแดงที่หน้าต่างต่อไปใช้ติดไฟที่มีเพื่อนสนิทของฉันอยู่ก็คือค้างคาวและมันเปลงปะกายด้วยแต่ว่ายังไม่หมดนะฉันมีค้างคาวอีกหลายตัวแขวนอยู่ทั่วห้อง สีแดงก็ใช้ได้เหมือนกันและฉันก็ชอบกระจกด้วยเมื่อฉันมองเข้าไปฉันจำหน้าตาที่งดงามของตัวเองได้มันเจ๋งมากกระจกก็ไม่เลวฉันนี่หล่อจริงๆและฉันจะนอนในโลงศพที่น่ารักนี้สว่างของเล่นตุ๊กตาตัวปรดไว้ใกล้ๆแล้วก็จากนั้นจุดเทียนนี่แหละให้เรียกว่าห้องที่สมบูรณ์แบบจะขาดตัวได้ยังไง ต้องมีเครื่องทำฟองดูแต่ฉันไม่ใช่คนที่น่ารังเกียจนะ oh. แต่เป็นเลือดที่ฉันชอบ oh. ปล่อยให้มันไหลในน้ำโพที่ไม่มีที่สิ้นสุดฉันชอบมันมากๆฉันคิดว่ามันเป็นไอเดียที่สุดยอดไปเลย oh. ได้เวลาฉลองขึ้นบ้านใหม่ด้วยเลือดสแก้ว oh. สำหรับทุกคนด้วย จะตกแต่งบ้านยังไงดีนะฉันคิดว่าก่อนอื่นฉันต้องการแคปซูลไวรัสซอมบี้มันจะทำให้พนังของฉันเปนสีที่ฉันต้องการและจากนั้นฉันจะปูพื้นด้วยไม้กระดานสุดโปรดและจากนั้นที่พื้นต้องมีฝุ่นเละดินมันทำให้ฉันรู้สึกสบายและต้องมีวัชพืชและเห็ดขึ้นไรอีกด้วย oh. เห็นไหมล่ะเจ๋งมากมา และฉันมีบล็อกดินจากไม c r a f t ตกแตง่งดูนี่สิเจ๋งแค่ไหนวางทีวีก็อี้ให้นั่งสบายและฉันจะแขวนรูปสุดที่รักไว้เชิญชมจากนั้นก็รูปปัน้นหินกลวดอีกเล็กน้อย uh oh. เทาวันก็ไม่เลวมันดูเจ๋งมากบนผนงังฉันจะทำสิ่งที่ฉันชอบทีนี้กินอาหารอร่อยออยและดูช่องโปรดของฉัน ทุกคนยกเว้นฉันตกแต่งภายในเสร็จแล้วงั้นมาเริ่มกันด้วยการทาสีผนังเราต้องรงกันตัวเองและนมาการพิสกรตอนนี้เราสามารถทาสีผนังได้แล้วเรียบร้อย <yeah. S 2> ต่อไปใช้พรมสีดำแล้วก็โต๊ะสีดำพร้อมกับตู้วางที่ตรงมุมนี้ต่อไปฉันต้องการผ้าสีดำ มาปูบนโต๊ะและก็เก้าอี้ด้วย <Okay. S 1> และก็วางเครื่องพิมพ์ดีที่ฉันชอบตรงนี้ฉันชอบเขียเรื่องเราวในเวลาว่าง <Huh. S 1> ดอกกุหลาบสีดำบนกองกระดูกฉันจะไปวางไว้ตรงนี้ต่อไปก็เทียนและก็โหลของสัตว์หลายๆตัวมันเจ๋งมากเหลือแค่ต้องเติมตู้วางของที่ว่างเปล่าและฉันก็มีของเยอะมากสำหรับตู้นี้ มีสีดำตัวโปดของฉัน mm hmm. และภาพวาดแมงป่องเพื่อนรักของฉันที่หายไป mm hmm. และโครงกระดูกอีกสองสามอันก็ไม่เลว mm hmm. และบนเพาดานมีจอนอาศัยอยู่เขาคือแมงมุมเพื่อรักของฉันสวัสด,ดี <Huh? S 1> ไม่เคยมีคำว่ากระดูกมากเกินไปเอามาตกแต่งที่หน้าต่างได้ไว้กับข้างๆหัวกระโหลกอันใหญ่ ส่วนกระดูกอันเล็กเอาไปล้อมรอบหน้าต่างตอนนี้เราสามารถทำงานอดนเล็กได้ทุกอย่างพร้อมแล้วฉันมีบ้านลาก่อนทุกคนให้คะแนนบ้านของฉันด้วยนะไม่จำเป็นต้องให้คะแนนฉันฉันรู้ว่ามันเจ๋งที่สุดสวัสดีสดสาวพวกเธออยู่ในตอนฉันและอาหารสีชมพูมาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างในว้าวเจน มันเอยล,ลิ้มหนีเจ๋งมาลองกันเอาฉันอยาก,กัดมันแต่ว่ามันเหนียวมากมากกัดไม่เข้าเลยมันไม่ขาดอ่ะเออโอเคเลียก็ได้ว้าวข้างในนั้นไม่ยล,ลิ้มหนีตัวน้อยอยู่มากมายเจ๋งมันต้องอย่างนี้สิแต่เอาอมา,าไไงใช่แล้วฉันคือหมอทีไม่ผ่าแต่แก็แนบผ่าท้องยันล,ลิ้มหนีแล้วก็มีน้อยออกมาเลย ข้างในท้องเจ้าตัวใหญ่มีมีสซาอร่อยอยู่มากมายน่ากินมากอร่อยจังเลย่ะมิอาถึงตาเธอแล้วเหยื่อจะมาคืออะไรนะโอ้ว้าวฉันได้บะหมี่สีชมพูสุดยอดมาลองกันเถอะคีบขึ้นมาสักหน่อยอืมหอมมากหอมมิ่งมิ่งอร่อยจังเลยอืมเส่ด สุดยอดเอาไม,นะม่นะจจมก็ร้อนมันคือบะหมอรสพิกนั่นเหรออะไรชั้นเลยมันเผ็ดเป็นบ้าอ้าเผ็ดจนไฟลุกขึุ้จากปากแล้วเจนชันด้วยเอาไม,นะม่นะรีบไปคนชั้นมีอาเธออะไลมันหมดไปแล้วอ่ะรีบดับไฟแล้วเข้าข้านั่นแหละมันไม่ได้ผลจริงด้วยทางดับเพลิงอ้อยมีอาเอดทนไว้นะ สำเร็จแล้วใช่มันได้ผลแต่โฟมมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฉันก็ยากไม่ได้แล้วโอไม่นะอย่าลื่นบอของฉันละลายหมดเลยอ่ะลองสักหน่อยก็ได้อืมรสชาติดีเหมือนเดิมแต่เป็นยลี่แล้วเฮ้ไมีอ่ะเธอถูกแช่แข็งในโอมต้องจังฉันต้องเปคนแรกนะอะไรใส่เดือนเนระนาเขยาขี้แยไม่นะเจร็แล้วเธอ ว้าวฉันมีนมแล้วก็หลอดสีชมพูที่มีลูกกวาดส,สตรอเบอรี่ข้างในหมายความว่าฉันใช้หลอดดื่มนมได้มันจะเปลี่ยนให้เป็นสีชมพูแล้วก็อร่อยมากๆโอใช่ฉันชอบมากนี่อาหยุดมองได้แล้วกินเสตแรงของเธอสิเราเขา้าหอมจริงอะมันคือเสตแรงจริงจริงนะน่ากลัวมากแค่จับก็กลัวแล้วอย่างนี้ยังไ,ไงเนี่ย อนาเกียพที่แย่ฉันรู้สึกแย่ฉันไม่ไหวแล้วโอ้ฉันไม่อยากกินส่วนฉันมีเดได้ถึงเจงนะตตดรลอดแล้วถ้าฉันลงไปในนมกันมันจะเป็นรสตรอเบอรี่แล้วก็กาแฟนสุดชมพูด้วยมันเจ็งมากดูน่ากินสุดๆทีนี้ก็มันลองกันว้าว อร่อยจังเลยอ่ะเสียงทีม <Yeah. S 1> ่มีเด็กแกล้งเจนแล้ว <What? S 1> เจนมียูนิคอร์นตรงนั้นน่ะ <c oughs> เยี่ยมมากตอนที่เธอเผลอนะใส่เส้นเดินตัวร้ายล,ลงไปในนมของเธอเองกัน <c oughs> มีอาไมเห็นมีอะไรเลยมาดื่มนมแซ่บอร่อยให้หมดดีกว่า <c oughs> เฮ้ยอะไรขี่เหมือนในปากฉัน <c oughs> ไม่นะมันคือเส้นเดือดน่เ <c oughs> ข,ขย้ขียงมีอาแกนฉันนะโอ้ไม่นะ น้ำทำลายน้ำขนชั้นหมดแล้วมีแต่เส <c oughs> ื네้อเดินเท่านั้นเลยกินได้ไงเนี่ยส่วนเธอกินเข้าเออไม่นะนี่มันแย่มากแต่ฉันต้องกินนะไอ้แน่เครขยันใช่ไหมเหลือเสื้อเดินต้องเยอะมื่อาเลยมันจะจบแล้วนี่อาปอยังชกันนะจะเป็นใครแรกเนี่ยฉันชนะเออไม่นะ ฉันได้เอาหนึงสียงพูดแต่ว่าไม่มันเปิดอยู่ข้างในเปอ,อะไรชัดๆไป้วเธอได้อะไรนี่อ่ะฉันกลัวนิดหน่อยจะเปิดอ่ะ oh, <wow. S 1> ว้าวฉันได้เป็นตาที่เป็นหลอดอ่ะสุดยอดมันเข้ากับฉันไหมทีนี้ก็มาลองโค้กสีชมพูกันเสียบหลอดเข้าไปแล้วก็มาดืม่มว้าวโค้กสีชมพูไหลผ่านหลอดสวยจังเลยอ่ะว้าวเจ๋งจัง oh, no. อะไรฉันไม่แบกหลักนะกินเอาหน้่งมันเปิดของตาสิ ก็ได้จะร้องอะอืมอนี้อร่อยจังเลยอ่ะฉันชอบนะคืาไม่ถึงเลยนะนี่มันเงี่ยมมากฉันกินหมดแล้วเหรอฉันนึกนึกมันบอกไปลยอ่ะมันอยู่บนเล็บของฉันเอาอไปนะใส่ร้ายชัดๆมันไม่ตเหลกาวนะมีอามาต่อยฉันก็ได้แต่ว่าฉันมีไอเดียในการแก้มีอาแล้วมาตัดหลอดของเธอกันและเธอจะเดือบโค้กไม่ได้อีกต้องอย่างนี้สิ แล้วตอนนี้ฉันก็นื่มเคราของมิอาแทนว้าอร่อยจังเลยอะเอ้ยทำไมไม่เข้าปากเลยอะเ <c oughs> จนเธอตัดหลอดวันของฉันเหรอแล้วยังดื่มเคราหมดด้วยให้ยังไงกันเฮ้ยฉ <c oughs> ันคนแรกนะสุดยอดปปจุ๊บๆแล้วมันก็ใหญ่มากๆด้วยเจ๋งจังอืมมันดูแปลกๆอะโอ้ข้างในมันจะว่าจะเป็นอะไรอย่มากมายดียิ่งกว่าเดิมอีกก่อนเอื่นเอากระดาษหอ่อออกเน่มีอา ทำอะไรเนี่ยฉันเด็กขยดแล้วถ้าเธอเจนวันนี้มันเราจะมาเจ๊บกันอมอร่อยมากฉันชอบอ่ะอร่อยเกินบรรยายสุดยอดอยากกินมากกว่านี้หมดแล้วก็อร่อยอันนึ่งเราข้าวปากให้หมดเลยไม่มีใครทำแบบนี้มาก่อนแน่แน่เจนดูนะเลยแค่ไม่กี่แท่งแล้วฉันต้องทำได้แน่นอน สุดท้ายเรียบร้อยฉันก็หมดแล้วโอ้เป็นไงล่ะแต่ว่าเทมันออกมาไม่ได้เจนช่วยด้วยดึงนะดึงอีกนิดเดียวออกแล้วนี่อาเป็นไงบ้างฉันไม่เป็นไรนะมันอร่อยมากมานให้เปิดฝาได้แล้วรออะไรอยู่ว้าวมันคือเครื่องกดหมักฝรังงนะ่ะดูน่ารักจังเลยฉันอยากได้สักอันนึง มาลองกันืมฉันชอบอะไรมากมากกินให้หมดเลยอะไรนี่อะแบ่งเหรอฝันไปเถอะทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียวนะแต่ฉันคิดเอาแล้วว่าจะกินทั้งหมดยังไงเพื่อป่าลูกโป่งใหญ่ๆไงมันต้นเจ๋งมากคอยดูนะตอนนี้อะตอนนี้นิดเดียวใกล้แล้วแต่เราจะระเบิดมัน โอ้ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะมาพันเล์อฉันเขียวใหญ่ยแย่ทำกันได้ไงเนี่ยขาฉัน,ปนไปคนแรกได้ไหมแย้มันคืออมยิม้มอ่ะเสียงมาเปิดฝาแล้วก็ลองกันโอ้พอทีน่นามีอาอุา๊บส์ว้าวอร่อยจังเลยอ่ะข้างในมีอะไรด้วยมันคืออะไรอ่ะ ผงวันหวานในขวดเนาะมันร้องกันเธอดูเียงสุดๆว้าวนี่มันอร่อยมากกฉันชอบ <c oughs> เซนเธอกินแบบนั้นน่ตลกมากเลยอ่ะเหมือนเด็กดูดนมถึงเวลาเปิดฟันขอนฉันแล้วว้าวส่วนฉันได้หมากฝรั่งเจ๋งจังอยากลองเลยแล้วใี้หมากฝรั่งมาจากุกมวนเยี่ยมมากแล้วทีนี้ก็ใส่เข้าไปในปาก อร่อยจังเลยมาฝรั่งยาวมากแล้วก็เหยื่อม,มากอร่อยมากอ๋ออ๋อ,อไม่นะอะไรเนี่ยมีผมในปากฉันนะน่าเคลียดขแยงอ่ะจะอ้วกแล้วนึกหล้วปากด้วยสบ,บู่ผมงของใครก็ไม่รู้อะส่วนฉันไม่บอกฝรั่งที่มีผมแล้ก็น้ำลายของเธออยู่บนหน้าเบวร้ายที่สุดเลยฉันต้องการเอาเงี้ยนเดี๋ยวนี้